กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ที่น่าฮักเบิดสุขุสู่คนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของแม่ในนภา ชาแนล คือเก่าเช่นเคยเด้อเนาะพบพ้อกันคลิปนี้ก็ อยู่เถียงไร่เถียงนาคือเก่าทุกคนเลยบ่ได้ออกไปทางใดมื้อนี้เนาะเพราะว่ายังยากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ คือเก่าหั้นแหละ เพราะว่าช่วงนี้ก็ข้าวสุกเต็มทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วเลยบ่ได้ออกไปทางใด หาเวลาออกไปบ่ได้เนาะ โดย เวลานี้ก็ค่ำพอสมควรเลยทุกคนเลยประมาณ ห้าโมงเลยแหละเนาะ โดยหาก็ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ หาก็ ขึ้นมาได้สักสักพักหนึ่งแหละเนาะ เกี่ยวข้าว เบิดมื้อมื้อนี้อากาศร้อนร้อน ร้อนอบอ้าวพอสมควร พอดีอัน เลิกเลิกขึ้นมาก็ค่ำเนาะ ขึ้นมาแบบ ได้ยินเสียงไห้เนาะเสียงไห้เอ้อจื่อได้ เสียงลูกสาวแหละไห้นี่ว่าเป็นหยังเด้วะเนาะก็คิดว่าเงาะหรือว่า ผิดกันกับหมู่ที่เล่นนำกันนั่นแหละพอดีมื้อนี้น่ะมี มีหมู่ของเพิ่นน่ะมาเล่นนำเนาะเด็กน้อยอันแถวบริเวณแถวนาใกล้กันนี่แหละ ประมาณห้าหกคนเด้เนาะมีทั้งห้าปีหกปีฮอดแปดปีเนาะนายนภาน้อยสุดแม่นบ่ลูก เนาะ วันนี้ได้ยินเสียงไห้ไห้แบบคือเจ็บหรือว่าแบบคล้ายๆแบบ เจ็บน่ะเจ็บแฮงเนาะหรือว่าถ้าว่าเครียดก็เครียดแฮงแบบเสียงไห้เพิ่นน่ะนะ พอขึ้นมาขึ้นมาก็เห็นเพิ่นไห้ทั้งน้ำมูกเนาะน้ำมูกย้อยไหลลงสองข้างน้ำตาน้ำตาเบิดสองข้าง ไห้ถามถามก็สอบถามก็ยังบ่รู้เรื่องไห้แบบ สะอื้นสะอื้นทุกคนเลย บัดถามเนาะถามที่มาที่ไปว่าไห้ญ้อนหยัง เด็กน้อยน่ะ ขึ้นมาน่ะเห็นเด็กน้อยอยู่กันน่ะสองคนเนาะ แล้วก็ถามถามผู้เขาใหญ่กว่าน่ะเขาปรากฏว่าเขาบอกว่า นายนภาถูกแตนต่อยเนาะแตนตอดแตนต่อย แม่แตนแดงๆนะทุกคน จักสิได้อันลังมันกะเนาะ นายนภาสีกเบิดแล้วแตนต่อย จนอันนั่นเบิด นี่เด้เนาะ นี่ทุกคน หนึ่งจุดเนาะสองจุด สามจุดอยู่ในแก้มนี่ แก้มจนบวมทุกคนเลยสามจุด แล้วก็สี่ในข้อมือนี่เนาะ สี่ในข้อมือเห็นบ่ทุกคน ข้อมือนางจนอันบวม นี่แตกต่างกันกับเบื้องที่บ่ได้โดนต่อย นิ้วนี่จนบวมเบิด สี่ มีในมือเบื้องนี่อีกห้าทุกคนเลยป้าเนาะ จังพอเสียงลูกไห้นะแบบไห้แบบเจ็บแฮงอะนะ ถ้าว่าเครียดก็คือเครียดสุดๆน่ะนะ หาบอนแล้วก็มีนิ้วในนิ้วนางนี่อีกนี่ แบบมันตอดเพลินๆน่ะนะไล่มันบ่ได้พังคัก หาหกแม่พุ่นแหละ ถามแล้วว่าเป็นจังไดแตนคือต่อยเนาะ มันบอกว่าพากันไปลิ้นว่าซั่นไปลิ้น ไปลิ้นในหนทางน่ะ ลิ้นในหนทางแล้วก็สิแม่นก็ตามภาษาเด็กน้อยแหละเนาะ สิแม่นแบบว่าอัน ขึ้น ขึ้นไปลิ้นภูไม้หรือว่า ขึ้นไปสั่นอิหยังนั่นแหละเนาะ ขึ้นไปขยมมันหรือว่าไปดึงเอาใบไม้แบบ เด็กน้อยเขาจะลิ้น ภาษาบ้านนอกนะเอิ้นว่าลิ้นนั่น ลิ้นเครื่องคายกองคันน้อยอะนะ เนาะ เป็นไงลูกมันตึงบ่ ฮะ เจ็บอยู่บ่ลูกตอนนี้ บ่ฮู้ว่าสิเอาหยังใส่ให้ลูกก็เลยอัน ชาเคยแตนต่อยน่ะแม่นจูดเอาหางมันเองเนาะ จูดเอาหางนี่เอานางแล้วก็มายิกยิกทาใส่ เพื่อว่ามันสิลดอาการบวม เฮ็ดให้แก้มเด็กน้อยบ่บวมเนาะ เฮ็ดให้ห้อยที่แตนตอดมันบ่บวมบ่ไข้นะ ก็ได้ทาให้ลูกแล้ว บ่คิดเนาะ บ่คิดบ่ฝันว่าสิเกิดเหตุบ่คาดคิดกับลูก ปกติก็บ่ได้เอาลูกไว้เถียงนาสิดอก เอาไปนำทุกคนน่ะ ลงไปเกี่ยวข้าวนำถือร่มอันนึง แล้วก็มีอัน มีสาดเนาะ มีสาด ก็มีจักรยานน้อยเพิ่นเอาลงไปให้นานำแต่เก่านะ แล้วก็กางร่มให้แล้วก็ให้นอนเล่นเนาะ ให้นอนเล่นโทรศัพท์ไปรอแม่ แต่ว่ามื้อนี้มันแดด แดดแฮงแล้วก็บวกอันมีหมู่มาเล่นเนาะ ก็เลยว่าให้อยู่เถียงเด้อว่าซั่นมันแดด บ่อยากเอาลงไปยันว่าอันเป็นไข้อิหยังซี้นะ ก็เลยให้เพิ่นเล่น บ่คิดว่าลูกสิไปทุกที่ คิดว่าสิเล่นอยู่เถียง แต่ก็ตามภาษาเด็กน้อยแหละเนาะ ม่วนเล่นไป ไปได้เลย ไปเรื่อยๆ อีโตนลูกทุกคนเลย แต่คือเฮานี่ผู้ใหญ่แท้ๆเนาะ แบบว่าถูกแตนต่อยแม่หนึ่งนี่ก็ป๊าเจ็บจิตเลยทุกคน แบบขึ้นฮอดสมองเนาะ ปวด ปวดขึ้นตามเส้นแบบเจ็บตามหัวเลย อันนี้ห้าแม่หกแม่ทุกคนเลยป๊าจักความเจ็บ คูณห้าคูณหกเลย เป็นจังไดลูกตอนนี้ยังเจ็บอยู่บ่
อืม
เจ็บอยู่ อืมอีหล่าเฮ็ดจังไดลูกจังแตนจังตอด และไผพาลูกหนีน่ะ
อวยมาอวยเปิด
เอื้อยไม้กับเอื้อยเปิ้น พาลูกหนีจากห้างแตนน่ะ ลูกเฮ็ดจังไดมันจังต่อยน่ะ
อย่าใจดีบุ
ยืนแบบใดเจ้าไปไส
ไปไทย
เจ้าไปเอาหยังในหันน่ะ
พอห้า เอาไปเอาเนี่ย
ไผพาไปลูกละ
อวยเปิด
เอา ถ้าเจ้าไปดึงใบไม้บ่มนจังต่อยน่ะ โอ้ มันต่อยใช้แต่บิดน่ะ โอ้ตอบบ่เลย อีหล่าบ่ฮู้ทางหนี แล่นบ่หรือนางลง
เด
แล่น มันตอดลูกก็ไห้เลยบ่ เจ็บแห้งบ่ลูกตอนแตนต่อยน่ะ
อืม
โอ้ยอีโตนทุกคนเด็กน้อยสามปีกว่าเนาะ ถูกแตน ห้าหกเมลืม นี่ ในข้างนี่ก็แม่น ตามื้ออื่นเช้ามาเดี๋ยว สิไอ้นั่นถ้าว่าได้ผลก็คือบ่บวมเนาะเอานางมันทาถ้าบ่ได้ผลก็บวมได้ทุกคนเลย ปิดตาปิดเลยแหละเนาะถ้ามันบวมนะ เพราะว่ามันตอดอยู่ใต้ตานี่เด้ ตอดอยู่หางตานี่ เทื่อหน้าอีหล่าบ่ต้องไปได้อลูกเด้อ เล่นอยู่เที่ยงลูกเอ้ย
โล
เจ็บยังเจ็บอยู่แม่นบ่
อืม
อย่าติ้งลูกอย่าติ้ง ไข่บักใหญ่นะ อีโตนต้องเอายาแก้ปวดให้กินบ่ เนาะ สากล้องบ่ตรงทุกคนเบิ่งยากอะเนาะ
ไม่ว่าอยากมองมาทานเท้า เด็ก
โอ้เอื้อยบอกว่าเอายาหม่องมาทาใส่ มันต่อยแต่เฮิงแล้วบ่แม่จะขึ้นมานี่
อืม
ลูกคือบ่ไปหาแม่ซะ บ่เห็นแม่
อย่ามาโพไป โพ
มันบ่แม่นโพงลูกมันบวมมันไข้แล้วอันนี้นะ ขอมือ บ่ฮู้อิหยังมันโพงเลยเพิ่นว่า อย่าเฮ็ดมัน อย่าอย่าหยิกมัน
ดุ
สิแหละเนาะ คนเก่งของแม่สู้ๆเด้อลูกเด้อ
อืม
โอ้ยแม่ขอโทษเด้อแม่ดูแลลูกบ่ดี คันว่าแม่อยู่นำก็บ่เจ็บหรือว่าแม่เอาลงให้หน้านำก็บ่เจ็บ อันนี้แหละยันย่านลูกร้อนแดดเท่าใดเพิ่นแฮ่งเจ็บถูกแตนต่อยซ้ำเนาะ เนี่ยเป็นลูกชาวไร่ชาวนา ตากแดดตากฝน ยามแดดก็ได้ลงไปนำ ยามฝนก็ได้แข่งได้ลิ้นน้ำขี้ตอกขี้ต้มนะ แบบแถวอัน บางคนเนาะสิว่าอ้าลูกน้อยๆก็ปะให้อยู่ผู้เดียว คือแถวบ้านนอกน่ะเขาเจ้าสิเลี้ยงลูกแบบนี้แหละเนาะแบบให้เด็กน้อยเล่นกับเด็กน้อยกันเองหั้นนะจักสิเป็นจั่งใด ก็ปล่อยเลยเพราะว่า ถ้าว่ามีหมู่เราบ่ให้เด็กน้อยเล่นผัดสิเอาไปนำมันก็งอแงเนาะมันก็ให้อยากอยากเล่นนำหมู่นำคู่แหละความหมาย ก็อย่ามันดอก เดี๋ยวมันจั่งแข็งแกร่งนะลูกเนาะ รู้จักเจ็บ รู้จักอดทน เป็นลูกชาวนาต้องสู้ๆเฮ็ดเบิ่งดู ใช้สู้กะสีหน้าคือบึ้งแท้ อ่ะโอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อน ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้า
เอ้ยใจ
ขอกล่าวคำว่า สบายดี